เห็นไหม อ๋อนี่เป็นเสียงใช่ป่ะ
หัวก็ขึ้นไปแล้วหัน
สวัสดีครับ
อ๋อหัวก็ขึ้นไป
โอ้
เออ
บ่เคยมาเห็นอันนี้หลังนี้เนี่ย
เออ เราเห็ดใหม่ด้วยนี่
ไอระดา
ว่า <laughs> ไร่ไอรดาจ้า
นี่น่ะ ออฟนี่น่ะ ออฟฟิศ
ใช่ ไล่อรดากับน้องออฟฟิศ
เออนั่งออฟฟิศ
ไอระดาไอระดา
เดี๋ยวแต่ไว้ระหว่างอันต้นอันนี้ย่าฟันถิ่มเด้อสั่นต้นนมสาวอหย่างตะกี้
ใส่
เราตะกี้เรามานอนนากับยายนี่
อ๋อ เออ
แต่สมัยเราเรานี่ ก็ต้นข้อแล่นบ่เลย
ตอนผมตอนผมมากับไอ้แฝดเนี่ยผมมาร์คนี่หลังนี่
เออดัง
หลังนี่วันนี้มีทำไมเนี่ย
บอมากันซ้ำนี่ล่ะอันลุง
น่ะ เศรษฐกิจพอเพียง
เออนั่นแหละเบิ่งพวกไฟตู้เจ๊งเป้งก็ขอไปกินน้ำ
นะ
<laughs> ผักอีตู
พวกไฟตู้นะ
ผักอีตูเจ้งเพ่ง
กำลังให้กันกินครับเนี่ย
เอาล้อมมาพอดี <laughs> ขึ้นเทิงเฮียนแล้ว
วันนี้สิทอดเขียดให้เรา
สวัสดีจ้า
แม่แม่แม่มานี่แม่
นี่นี่ทอดเขียด
เราเรามีเมนูเด็ดให้เฮา
สิทอดเขียด
นี่
นะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
อืมเขียดนะ
เขียดขาเหนียวอยู่เนี่ยทอดเขียด ตากได้ตากแดดเนี่ย
ตากไว้อันแดดนึง